ฉันจะจิบฟูมูลสีขาวเนี่ยนะเอานะ เฮ้ยก็อร่อยอ่ะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะเฮ้ยแจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะแจ๋วอ่ะมันเหมือนกินน้ำองุ่นเลยอ่ะกินอีกกินอีกได้ไหม <laughs> มาฉันจะลองสีแดงอะนะ ขอให้รสชาติโอเค อันนี้ไม่ติดใจเท่าสีขาวถ้าสีขาวอะฉันเอาแก้วเล็กมาแค่3แก้วอะจะเอาแก้วไหนเทโซจูเนี่ยดกกินเลยได้ปะ <laughs> จะดูเป็นแบบดูเป็นนางลำยองกันนะว่าเคยดูว่านางลำยองอะฉันจะกินไปหมุนไปนะ <laughs> ได้ค่านมสดแล้ว แรงอะแรงแรงกว่า2อันที่เหลือเยอะเลยอะมาเดี๋ยวจิบโซจูปั๊บ แรงอ่ะขอลองโซจูอีกรอบได้ปะโคตรแรงอ่ะแรงโคตรขอลองโซจูอีกรอบ แหละ เอ้ยไม่ได้จริงอ่ะ ไม่อยากทิ้งเลยอ่ะ อิ้วโอ้ยกินแป๊บเดียวหน้าร้อนแล้วอ่ะไม่ได้จริงไม่ได้จริงไม่ได้จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ได้จริงไม่เอาอ่ะ แปลกๆอ่ะ